สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมานำเสนอร้านราเมงญี่ปุ่น ใกล้ๆบ้านแถวย่านบางใหญ่ค่ะ ชื่อว่าร้าน Hokkaido ramen ค่ะ วันนี้จะมาชิมเป็นวันแรกนะคะ ได้มาอ่านประวัติแล้วเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ ซึ่งไปศึกษาเรียนรู้วิธีการทำราเมงในสูตรแบบต่างๆ ทั่วประเทศญี่ปุ่นมาเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชิมก็คือชิบะสไปซี่ราเมง ราคาก็เบาๆนะคะ แล้วก็ที่ชอบก็คือคุโรบุตะยากิอุด้ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ สไตล์อิซากายะก็มีฮอกไกโดคุรุเกะวากิวนะคะ แล้วก็ฮอกไกโดโตริค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เมนูแรกนะคะชิบะสไปซี่ราเมงค่ะ เขาบอกว่าซุปเขาเนี่ยต้มถึง 12 ชั่วโมงเลยนะคะ รสชาติเข้มข้นเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลย ในราคาหลักร้อย อร่อยจริงๆค่ะ ทาโร่ชอบมากเลย มาสไตล์ปิ้งย่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ย่าง รสชาติอร่อยค่ะ คือเนื้อยังนุ่มหนังยังกรอบนะคะ แล้วก็เขามีซอสสูตรพิเศษ รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ ทานกับขิงดองอร่อยมากเลยและเมนูที่ขาดไม่ได้นะคะ ยากิอุด้งของโปรดค่ะ รสชาติซอสแบบยากิซุบะอร่อยสุดๆเลยค่ะแวะเวียนมาแถวบางใหญ่นะคะ ใกล้พระราม 5 นะคะ อย่าลืมมาลองชิมดูค่ะ Hokkaido ramen รสชาติญี่ปุ่นแท้ๆอร่อยจริงๆค่ะ